สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ พาแฟนมวยย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 นะครับศึกแสงสว่างพลันปาวันที่ 16 พฤศจิกายน เวทีมวยลุมพินีพระราม 4 นะครับคู่นี้เป็นคู่เอกครับติ่งทองแสงสว่างพันปาเจอกับเหล็กกล้าธนสุรนครพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ ติ่งทองนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ส่วนเหล็กกล้าคนนี้นักชกจากอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ แต่ไปซ้อมอยู่ที่โคราชนะครับ อยู่กับเสี่ยน้อยธนสุรนครครับ ก็ถือว่าเป็นดาวดังประจำศึกเพชรยินดีอีกคนหนึ่งเลยครับเหล็กกล้าคนนี้เคยอัดกับพวก 3A ทอรัตนเกียรติหรือว่าไก่ย่าง5ดาวมาแล้วนะครับตอนเด็กๆนี่อัดกับพวกเพชรบุญชู FA Group นะครับก็ถือว่ากระดูกการผ่านมวยดีครับ ส่วนติ่งทองนะครับช่วงเวลานั้นก็ถือว่ากำลังสดกำลังแรงขึ้นมานะครับลูกศิษย์ของเสี่ยติ่ง สมเกียรติไตรพัฒนาพรนะครับ ยกนี้ยกที่2นะครับ ยอดมวย จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับทรงมวยนี่คล้ายกันมากครับคู่นี้แต่ว่าเหล็กกล้านี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แหละครับ ดังมาก่อน แต่ว่าก็ไม่ห่างมากครับคู่นี้ เบียดครับ ดูครับว่าจังหวะใครจะดีกว่า ชกกันเป็นคู่เอกนะครับส่วนคู่ประกอบรายการวันนั้นอลันชัยเกียรติภัทรพันธ์นะครับแพ้คะแนนลุงนิรันดร์ชอโคยหะอิสุสุ ขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตหรือว่าชอราชภัฏสดุอีสานแพ้นอกยก4ธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์ ลุงเพชรเล็กอบุญช่วยครับแพ้นอกยก3 1อาทิตย์สิทธิ์ออสพิบูล ส่วนคู่ ประกอบรายการคู่อื่นก็นินสยามแสงสว่างพันปาครับชนะคะแนนพลังทองสิทธิ์อนะครับ ติดตามคู่นี้ครับ ยกที่2ก็เป็นเกมชิงจังหวะกันครับ ยังไม่แรกไม่เร่งอะไรมากมาย จังหวะใครจะดีกว่าครับต้องมาลุ้นกัน แม่ดูฮะเป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีเลยครับแล้วก็มีแข้งขวาเป็นอาวุธเด็ด อย่างที่บอกครับทรงมวยนี่คล้ายกันมากๆฮะ ต้องมาดูครับ จังหวะใครจะดีกว่า การออกแข้งใครจะเข้าเป้ามากกว่านะครับใครจะมี การแก้ไขสถานการณ์บนเวทีได้ดีกว่าครับ ต่อยหมัดไม่โดนฮะ หมดยกที่2นะครับ ดูจังหวะครับภาพช้า พยายามจะเกี่ยวจังหวะนี้เอาลงจนได้ครับเหลี่ยมของเหล็กกล้าครับ นี่ครับแข้งซ้ายเป็นมือขวาครับแต่ว่าเตะซ้ายหน้าได้แม่นนะฮะ ตามต่อยกที่3ครับหมด2ยกนะครับ ราคาอยู่ที่เหล็กกล้านะครับเป็นต่อ 5-4 ก็เก๋ากว่าแล้วครับ เก๋ากว่าแล้วก็นิ่งกว่านะครับ แต่ต้องดูยาวๆครับการยืนระยะจะเป็นยังไง เคยขึ้นไปอัดกับวุฒิเดชลูกพระบาทมาแล้วนะครับเหล็กกล้าคนนี้ส่วนติ่งทองช่วงนั้นนี่ก็ถือว่าสดขึ้นมานะครับ ก็เจอกับพวก 3A นะครับ เจอกับมวยดีๆดังๆมาเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน นะครับลุงเมืองเล็กลูกพระบาทก็เคยเจอมา ดูครับไฟนี้ จังหวะใครจะ ดีกว่าเริ่มจะเบียดเข้าหาครับติ่งทอง โดนแข้งซ้ายของ เหล็กกล้า ซ้ายยาวๆครับแข้งซ้ายหน้าถือว่าทำได้ดีฮะ ขยับเข้าไปนะครับโยกเข้าไป ชิงจังหวะแล้วครับแข้งขวา มาดูครับว่า ดูครับแข้งซ้ายเตะซ้ายทีไรเข้าทุกทีครับแล้วก็กวาดล่างลดลงไปอีก แม่เริ่มจะเห็นแล้วครับจังหวะของเหล็กกล้าทำได้ดีกว่าครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดทีละหน่อย นะครับ แม่แล้วยิ่งติ่งทองมาเดินแล้วเนี่ยจะเข้าทางหรือเปล่าครับ ปกติติ่งทองเป็นมวยที่ชอบชกตั้งรับนะครับ แต่พอมาเดินแล้วนี่ยังไงครับจะผิดทรงไหมและจังหวะจะเป็นรองหรือเปล่า นะครับ แข้งขวาติดบัง เหล็กกล้ามานิ่งมากๆครับกาดมวยสบายๆแล้วออกเน้นๆครับ นี่ครับโยกหลบแล้วต่อยหมัดครับ หาจังหวะยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับทางด้านติ่งทอง ก็ต้องพยายามแล้วครับดูฮะ เริ่มมั่นอกมั่นใจครับเหล็กกล้า เอาละครับหมดยกที่3นะครับ ดูภาพช้า ดูครับหมัดจังหวะนี้ป้องกันไว้ได้ครับเหล็กกล้า แข้งซ้ายได้เจอกวาดล้มลงไปครับสวยงามจริงๆครับเห็นกวาดลานลูกนี้ ของเหล็กกล้าหมด3ยกครับเหล็กกล้าขยับต่อ 7-4 ดูยกนี้ครับยกที่4ช้าไม่ได้แล้วครับทางด้านติ่งทองแสงสว่างพันปลาครับลูกศิษย์ของเสี่ยติ่งนะครับ ส่วนเหล็กกล้านี่ลูกศิษย์ของเฮียน้อยธนสุรนคร ล็อกคอจังหวะนี้ครับ วงใน ดูฮะไล่แขนแล้วกระทุ้งเข่าครับ ชัดเจนกว่านะครับ ยัดอีกทีนึง แล้วก็หักล้มลงไปเลยครับโอ้โหเหลี่ยมดีจริงๆครับ นี่แหละครับ หลักเหลี่ยม IQ สมองมวยครับเริ่มจะฉายแล้วครับทางด้าน เหล็กกล้า โอ้โหดูครับวงในล็อกเหนียวมากๆครับแล้วดิ้นไม่หลุดครับ โอ้โหเป็นมวยฝีมือที่ล็อกคอ โอ้โหอย่างกับคีมล็อกครับแล้วติ่งทองดิ้นไม่หลุดแบบนี้ แม่เสียหายครับ เหล็กกล้าเดินอัดเลยครับมั่นอกมั่นใจฮะยิ่งชกยิ่งแกร่งยิ่งชกยิ่งมั่นใจ ดูครับพอมั่นใจก็ กล้าออกอาวุธแล้วครับ จังหวะจับจังหวะล็อกนี่โอ้โหดูฮะขึ้นคอเหนียวเหนียวเหลือเกินครับกระทุ้งเข้าไปโอ้โหชุดนี้ แม่ โดนแบบนี้แล้วโต้ไม่ได้ครับติ่งทอง แบบนี้ก็ราคาไหลเลยครับ ดูฮะมั่นใจเหล็กกล้าเดินชนเข้าไปครับเสียบเข่า เสียบอีกทีนึงครับ โอ้โหแบบนี้ยังไงครับยัดเข้าไป โอ้ติ่งทองดูเหมือนว่าจะแผ่วลงไปครับโดนบทหนักๆ โดนมาอีกทีนึงครับ แล้วกระชากเกือบจะล้มแต่ไปติดเชือกซะก่อนนะครับ ยิ่งชกยิ่งแกร่งครับแล้วติ่งทองถึงกับต้องถอยออกมาตั้งหลักครับโดนบทหนักๆแบบนี้ หักล้มลงไปอีกครับโอ้โห ลูกนี้ล้มกิ้งล้มหงายกลายเป็นมวยคนละชั้นไปเลยฮะ เหล็กกล้าได้ใจเดินถล่มอีกชุดใหญ่ๆนะครับแม่ยกนี้ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆครับ เหล็กกล้าทำได้ดี ติ่งทองพยายามจะโต้ครับพยายามจะเร่งขึ้นมาฝันศอกครับไม่โดน เสียบเข่าครับ โดนอีกแล้วครับดอกนี้เหลี่ยมตัวดีจริงๆครับและออกมาตั้งรับแล้วครับเหล็กกล้า เพราะว่าได้เยอะครับยกนี้ปลายยกก็ไม่อยากจะทำแล้วครับ ติ่งทองเด้งตี มาเร่ง ก็เหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วครับ หมด4ยกครับดูภาพช้าฮะโอ้โหเหลี่ยมจัดเหลือเกินครับ นักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับเหล็กกล้า บ้านเดียวกับวันเฉลิมวุฒิดอนเมืองครับอำเภอบ้านเข้า4ยกก็ไปไกลลิฟครับเหล็กกล้าต่อประมาณ50ช่วงตัว ดูยกสุดท้ายครับจะพลิกเกมยังไงครับติ่งทอง ถึงตอนนี้นี่ ต้องมีหมัดกับศอกมาช่วยแล้วครับ เหล็กกล้าก็ไม่ถอยครับดูฮะเดินอัดเดินชนนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นต่อ เยอะครับ ไม่เปิดโอกาสให้ ทางด้าน ติ่งทองได้ต่อยหมัดให้ถนัดครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับคุมเกมคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วครับ ทางด้าน เหล็กกล้าธนสุรนครครับ แม่เป็นนักมวยที่ ฝีมือดีคนหนึ่งครับของสายศึกเพชรยินดีแต่ว่าน่าเสียดายที่เลิกมวยเร็วไปหน่อยนะครับ ดังมาตั้งแต่เด็กฮะ คุมเกมได้หมดแล้วครับไม่มีปัญหาครับแบบนี้ บนล็อกนี่จ่ายตังค์กันแล้วครับส่วนบนเวทีก็พยายามจะต่อยหมัดแล้วครับติ่งทองแต่ว่า เรี่ยวแรงก็เหลือน้อยลงไปนะครับ ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมมีไฮไลท์มวยมันมวยเก่ามวยใหม่ ส่วนมากก็จะเป็นมวยเก่าครับในอดีตให้ชมกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มวยก็ยังไม่ได้กลับมาชก แบบปกตินะครับก็เข้าไปชมมวยเก่ากันก่อนนะครับคลิปมวยเก่าๆไฮไลท์คู่มวยมันๆในอดีตนะครับมีให้ชมกันนะครับจะเข้าไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินหนุ่ยไดโนด้วยครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับปลายยกสุดท้าย คุมเกมได้หมด สวมหมวกกันน็อกแน่นครับไม่ประมาทครับ ทางด้าน เหล็กกล้าธนสุรนคร ปลายยกสุดท้ายครับ อีกไม่กี่วินาทีครับจะหมดยก แม่ยังสบายๆอยู่ครับระบบหายใจยังดีอยู่เลยฮะเหล็กกล้า หมดยกสุดท้ายครับไม่มีปัญหาครับเหล็กกล้าชนะไปขาดลอย